สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอธวัชชัยเทียบชัดแผลจำลองแตงโมนิดาผลออกมาถึงกับตกใจล่าสุดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้มีดพับเพื่อสร้างบาดแผลเพื่อเทียบเคียงกับคดีแตงโมโดยระบุว่าการทดลอง Tactical Knife รุ่น K2 กรีดลากยาวเพียงครั้งเดียวจากบนลงล่างเป้าหมายแผลยาว 26 เซนติเมตรลึกสุดตรงกลาง 4.5 เซนติเมตรมุมบนมุมล่าง 1.5 เซนติเมตรแผลกว้าง 7 เซนติเมตรผลลัพธ์แผลยาว 26 เซนติเมตรลึกสุดตรงกลาง 4 เซนติเมตรมุมบนมุมล่างลึก 2 เซนติเมตรแผลกว้าง 3-7 เซนติเมตรขึ้นกับการวางเพราะเนื้อสุกรเพลย้วยและลื่นไม่กระชับเหมือนเนื้อมนุษย์เนื่องจากครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลองใช้มีดยุทธวิธีกับเนื้อสุกรหากฝึกหัด 2-3 ครั้งสามารถสร้างแผลได้เหมือนเป้าหมายยิ่งขึ้นมีดคมมากขอบแผลเรียบกริบเนื้อแต่ละชั้น Skin Subcutaneous Tissue Fat Muscle มีลักษณะลงรอยกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ